สวัสดีค่ะ หิวค่ะวันนี้เลยทำตีนไก่ชุบแป้งทอดกินกับส้มตำนะคะ ทอดกำลังใกล้จะเสร็จแล้ว อาหารของคนกลับจากป่า นะคะ นี่ ส้มตำ ขนมจีนผักวางไว้อย่างนี้ค่ะกินง่ายๆหิว ขึ้นมา ผักก็ไม่มีอะไรมากค่ะผักสลัดแล้วก็ไปเก็บใบมะระมา ก็ปลาเค็มส้มตำกินคนเดียว ใส่มันอย่างนี้เลย เดี๋ยวรอตีนไก่สุกก่อน วันนี้ได้เห็ดไม่เยอะโอ้โหเดินสาม เดี๋ยวให้ดู เดินสามป่าสี่ป่า ได้มา แค่เนี้ย ดู อนาถจังเลย เดี๋ยวเอาปิดไว้ กลัวเขาจะแห้งมากกว่านี้ นะคะหิว อาหารของคน เดินป่าหิวมากๆ เดินสามเขาสี่เขาโอ้ย สุดยอด นี่แหละค่ะ อยากได้ตังค์ก็ต้องอดทน เข้าป่าไปเก็บ ตักขาไก่ขึ้นมาก่อน ขาไก่ของเก่าเหลือ ที่ต้มไว้แล้วก็ทำส้มตำกิน ก็เลยเอามาชุบแป้งสักทอดกรอบๆก็อร่อยได้อีกเมนูหนึ่งนะคะ มาก็ไม่ทิ้งของเหมือนกันแหละ เพราะว่าอยู่เมืองนอก เสียดาย เอามาแปรรูปทำนู่นนี่นั่นไป เสร็จแล้วค่ะไก่ของนานา เรียบร้อย ไปกินกันค่ะ ขอเวลากินก่อนนะคะ อร่อยอร่อย ขาไก่ชุบแป้งทอด ขอกินก่อนนะจ๊ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ